อยากลดความอ้วนครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ผมให้ หก ข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งนะครับคือการที่เราต้องออกกำลังกายพอดีพอดีนะครับคำว่าพอดีไม่ได้หมายความว่า สามสิบ นาที หกสิบ นาที หรือชั่วโมงหนึ่งไม่ใช่ มันขึ้นอยู่กับว่าเราออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันตลอดชีวิตได้กี่นาที ผมเนี่ยสามารถออกกำลังกายทุกวันตลอดชีวิตได้วันละ สิบห้า นาที ผมก็บอกว่าการออกกำลังกายพอดีของผมคือวันละ สิบห้า นาที แต่ถ้าวันไหนว่างวันเสาร์อาทิตย์ว่างอ่ะไปฟิตเนสอาจจะชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็แล้วแต่ แต่ผลสุดท้ายการที่คนเราจะลดความอ้วนได้ตลอดชีวิต มันต้องออกกำลังกายทุกๆวันให้ได้ วันละเล็กน้อยก็ตามแต่ต้องออกกำลังกายทุกวันแล้วใครก็ตามรู้แล้วว่าตัวเองสามารถออกกำลังกายได้วันละกี่นาที แล้วเวลากี่โมง แล้วออกได้ทุกวันเลยนะครับ ให้พิมพ์มาเลยว่ากี่นาที กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ จะเป็นการบอกได้เลยว่าเนี่ยคือวิธีการลดความอ้วนครั้งสุดท้ายของฉันนะครับ ข้อที่สองคือเราต้องมีอาหารที่เราชอบ หลายคนบอกว่าฉันจะต้องอดอาหารที่ฉันชอบไปตลอดชีวิตเลยเหรอ ถ้าเกิดว่าฉันจะลดความอ้วนผมบอกไม่ต้อง จริงๆแล้วเนี่ยสมมุติว่าตอนเช้าผมอยากจะกินเบเกอรี่สักชิ้นหนึ่ง ผมรู้แล้วว่าเบเกอรี่เนี่ยเป็นแป้ง ถ้าผมอยากจะลดความอ้วนให้ง่าย ผมก็ไปตัดคาร์โบไฮเดรตมื้อเช้า อย่างเช่นผมกินข้าวสองทัพพีก็อาจจะเหลือหนึ่งทัพพี บวกกับขนมปังหนึ่งชิ้น หรือเบเกอรี่หนึ่งชิ้น มันก็จะได้ระดับแป้งที่ใกล้เคียงกัน มันก็ไม่ได้ทำให้ผมอ้วนขึ้น ดังนั้นเราก็สามารถกินได้ครับ ดังนั้นมื้อเช้าของผมหลักๆเลยคือตอนลดความอ้วนนะ ไข่สี่ฟอง ข้าวไรซ์เบอร์รี่สองทัพพีกับข้าวสองจานเต็มๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามผมอยากกินเบเกอรี่หนึ่งชิ้น ผมจะลดข้าวเหลือหนึ่งทัพพี สังเกตไหมครับว่าวิธีการของผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเบเกอรี่กินไม่ได้ ชาไข่มุกกินไม่ได้ไม่ใช่ ชาไข่มุกหนึ่งแก้วเนี่ยก็จะได้ประมาณสามร้อยแคลโดยประมาณนะ ก็สมมติว่าเราอยากกินมื้อกลางวัน ปกติกลางวันเรากินก๋วยเตี๋ยวสองชาม เราอาจจะลดเส้นลงตัดเส้นออกไปเลย มื้อกลางวัน แล้วกินชาไข่มุกกับเกาเหลาแบบนี้มันจะได้ตัดแป้งออกไปตัดน้ำตาลออกไปแล้วเราก็กินชาไข่มุกได้แบบสบายใจ ก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆชีวิตเนี้ยการลดความอ้วนเราก็สามารถกินของที่ชอบได้บ้าง ข้อที่สามก็คือปรับให้เหมาะกับการทำงาน หลายคนทำงานตอนเช้าก็ต้องมื้อเช้าอย่างราชา หลายคนทำงานตอนหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนก็ต้องเป็นมื้อเย็นอย่างราชา แล้วตอนเที่ยงคืนก่อนที่จะนอนน่ะก็กินแป้งกับน้ำตาลให้น้อยที่สุดหรือไม่กินแป้งกับน้ำตาลเลยเน้นโปรตีนกับผักแบบนี้ก็ทำให้สามารถลดความอ้วนได้ง่าย ข้อที่สี่นะครับคือเราต้องรู้สึกสนุก เวลาที่เราเครียดร่างกายจะกระตุ้นให้หิวบ่อย ร่างกายจะถูกกระตุ้นให้นอนไม่หลับ ร่างกายจะถูกกระตุ้นให้นะครับไม่มีแรงออกกำลังกาย ร่างกายจะถูกกระตุ้นให้เรารู้สึกว่ามันฝืนมากเลยในการที่เราจะลดความอ้วนผลสุดท้าย สิ่งที่น่าเศร้าใจที่สุดในการลดความอ้วนแล้วล้มเหลวก็คือเราต่อต้านตัวเราเองดังนั้นการลดความอ้วนต้องเอาให้สนุกครับ ข้อที่ห้าคือเน้นอาหารหลักมากกว่าอาหารเสริมใช่ แอลคาร์นิทีนอาจจะช่วยลดความอ้วนได้ เราอาจจะกินอาหารเสริมบางตัวที่ช่วยลดความอ้วนได้แต่อย่าลืมนะ ทุกครั้งที่เรากินอาหารเสริมลดความอ้วน มันทำให้เราเนี่ยรับผิดชอบต่ออาหารและการออกกำลังกายที่เป็นตัวหลักเนี่ยน้อยลงดังนั้น อาหารเสริมผมไม่ได้ anti นะครับแต่ว่าอยากให้ดูที่การลดข้าวแป้งน้ำตาลมื้อที่ไม่จำเป็นการออกกำลังกายเป็นประจำเป็นเรื่องหลักก่อนส่วนอาหารเสริมก็กินบ้างไม่กินบ้างก็แล้วแต่สำหรับผมผมกินอะไรบ้างอาหารเสริมนะครับจะกินอาหารเสริมเฉพาะสิ่งที่ผมขาดอย่างเช่นผมอยากได้วิตามินซีวันละสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมซึ่งปกติแล้วเนี่ยสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเนี่ยถ้าเทียบกับส้มอาจจะต้องกินประมาณ หกเจ็ด ลูกหรือเปล่านะครับถึงจะได้ซึ่งผมไม่อยากได้น้ำตาลผมก็เลยเลือกที่จะมากินอาหารเสริมจากวิตามินแทนดังนั้นถ้าใครอยากดูยี่ห้อที่พี่สาวผมทำให้ผมกินเองด้วยแล้วผมใช้กับไข้คลินิกด้วยก็พิมพ์คำว่าวิตามินได้นะแต่ถ้าใครก็ตามมีวิตามินอยู่แล้วเป็นออร์แกนิกสกัดจากพืชอยู่แล้วก็กินของเพื่อนๆได้เลยหรือถ้าใครบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้อยากได้สองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมฉันอยากได้แค่ป้องกันเลือดออกตามไรฟันแค่หกสิบมิลลิกรัมดังนั้นส้มวันละหนึ่งลูกหรือมะนาววันละสองลูกฝรั่งวันละหนึ่งลูกแบบนี้ก็เพียงพอต่อวิตามินซีหกสิบมิลลิกรัมนะครับดังนั้นเราต้องรู้ว่าเฮ้ยเราอยากได้สารอาหารเท่าไหร่แล้วกินเท่านั้นนะครับส่วนโปรตีนผมจะแนะนำให้มื้อหนึ่งกินหนึ่งฝ่ามืออย่างเช่นมื้อเช้าผมกินไข่สี่ฟองก็ประมาณหนึ่งฝ่ามือเนาะเอาไข่วางสี่ฟองก็หนึ่งฝ่ามือมื้อเย็นผมอาจจะกินเป็นอกไก่อกไก่ก็ชิ้นเท่าหนึ่งฝ่ามือถ้าผมอยากกินปลาผมจะกินปลาเท่าหนึ่งฝ่ามือแบบนี้มันจะทำให้เราเนี่ยได้รับโปรตีนอย่างเพียงพอโปรตีนมันมีหน้าที่อะไรโปรตีนมีหน้าที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอทำให้เวลาเราผอมลงแล้วผิวหนังไม่เหี่ยวผิวหนังไม่หย่อนยานหน้าไม่เป็นบูลด็อกนึกออกไหมครับดังนั้นการกินสารอาหารให้พอคือวิตามินพอน้ำพอโปรตีนพอแค่นี้มันก็ทำให้เราเนี่ยผอมแบบสุขภาพดีนะครับข้อที่หกสำคัญมากเป็นข้อที่ผมน่าจะพูดเป็นข้อแรกแต่ผมมาพูดข้อท้ายเพราะว่าข้อที่หกเนี่ยคือการสร้างแรงบันดาลใจตลอดชีวิตเราต้องรู้ก่อนว่าเป้าหมายของเราไม่ได้การลดน้ำหนักนะครับหลายคนพยายามจะโฟกัสที่น้ำหนักคือขอให้ผอมลงอ่ะแต่เหี่ยวไม่สนใจเหี่ยวได้นะครับเพราะอะไรเพราะเราพยายามโฟกัสที่น้ำหนักแต่ผมอยากจะบอกว่าให้โฟกัสที่หุ่นต้องการผมโฟกัสที่ภาพนี้ตอนที่ผมลดความอ้วนมาหลายปีที่แล้วผมโฟกัสว่าผมอยากจะผอมลงแล้วก็มีกล้ามประมาณเนี้ยพอเราโฟกัสภาพนี้บ่อยๆนะครับมีภาพอยู่ในมือถือเนี่ยแล้วเราก็ดูมันเป็น background ของมือถือเราผลสุดท้ายเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วที่ฉันลดความอ้วนเนี่ยฉันไม่ได้ต้องการลดน้ำหนักนะฉันต้องการหุ่นแบบนี้ดังนั้นหุ่นแบบนี้ไม่จำเป็นต้องลดน้ำหนักเพราะว่าการสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมามันอาจจะเพิ่มน้ำหนักของกล้ามเนื้อน้ำหนักเราอาจจะลงช้ามากแต่การที่เราเพิ่มกล้ามเนื้อมันทำให้เราดู firm ดูหุ่นดีนะครับดังนั้นอย่างเช่นผู้หญิงนะครับใครอยากได้หุ่นแบบเบเบ้ก็สังเกตไหมครับเบเบ้เขาจะมีกล้ามของเขาด้วยส่วนหนึ่งดังนั้นถ้าเราอยากได้กล้ามกล้ามก็คือน้ำหนักอย่างหนึ่งนะครับดังนั้นการที่เราสร้างกล้ามเนื้อมันจะเพิ่มน้ำหนักอยู่แล้วดังนั้นจงตัดการชั่งน้ำหนักออกไปให้วัดเฉพาะสัดส่วนรอบต้นแขนรอบเอวรอบต้นขาแค่นั้นก็พอนะครับถ้าอยากจะเจาะลึกลงไปก็อาจจะวัดเครื่องวัดองค์ประกอบร่างกายนะครับวัดเปอร์เซ็นต์ไขมันวัดเปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อแล้ววัดแค่สามสิบวันวัดหนึ่งครั้งนะก็คือเดือนหนึ่งวัดหนึ่งครั้งก็เพียงพอนะครับดังนั้นรักทุกคนนะครับสำหรับใครก็ตามที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดีแนะนำให้พิมพ์คำว่าหลอกร่างกายพอพิมพ์เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยว Facebook จะส่งลิงก์ให้ทาง inbox เข้าไปเริ่มดูที่ว่า เราจะเริ่มลดความอ้วนแบบสบายๆแบบที่หมอทีมบอกเนี่ยคลิปหลอกร่างกายเนี่ยมันช่วยหลอกร่างกายให้ผอมลงได้อย่างไรนะพิมพ์คำว่าหลอกร่างกายได้นะครับรักทุกคนนะครับขออวยพรทุกคนให้ทุกคนลดความอ้วนครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ